สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายวันพาส่องเลขกสิได้เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพื่อนนำนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้อง สำหรับ งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนหกปีหกสี่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องยายวันพาส่องเลขนำเลยนะคะ สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด็ดๆแม่นๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล อันนี้เป็นเลขวิ่งล่างค่ะ สำหรับคลิปนี้สิเอาของแอดต้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเลขเพิ่นบ่หลายตัวค่ะ เลข สองตัว งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวเดียว อันนี้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวค่ะวิ่งหามาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวเดียวเจ็ดเก้า ตัวเดียวเดียวโดดเข่าบนค่ะ อันนี้วิ่งหนึ่งค่ะ อ่าวิ่งหนึ่งงวดที่แล้ววิ่งหนึ่งล่างกับเข่า วันนี้วิ่งห้า สำหรับเลขวิ่งเพิ่นมีให้มาสอง สองใบเนาะค่ะ แล้วก็เป็นเลข จับคู่ให้ หนึ่งใบ อันนี้วิ่งห้าอันนี้วิ่ง อ่าห้ากับสาม วันที่แล้วนั้นวิ่งเก้ากับเจ็ดกับเขาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้วิ่งห้ากับสามเอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งห้ากับสามให้ตัวเดียวค่ะ ให้บ่หลายตัว น่าติดตามน่า ล่องค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดต้าด้วยค่ะพี่น้องเด้อ แอดต้านะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเขา เก้าเจ็ดงวดก่อนให้วิ่งหนึ่งหนึ่งกับเขาหนึ่ง วันนี้วิ่งห้ากับสาม จับคู่ให้หาสามสามหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ อันนี้งวดที่แล้วนี่ให้ เจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้างวดนี้ให้สี่หากับสามหาค่ะพี่น้องค่ะ ไปลองเบิ่งค่ะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไว้ค่ะพี่น้องค่ะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเอตตานะคะเบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายวันนำเลยนะคะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าถ่ายคลิปเดี๋ยวสิพาชมสวนนะคะพี่น้องเด้อ พามาชมสวน สวนสวยๆสวนน่ารักน่ารักของยายวันกับพี่น้อง โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า สำหรับคลิปนี้เอามาให้เบิ่งสามใบเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้ามีมาอีกเดี๋ยวก็สิเอามาลงเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคือเก่าละค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาบักพริกมาอวดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงเด้อค่ะ พริกกะเหรี่ยง ดกขนาดเลยพี่น้อง ดกมากๆดกมากๆ อันนี้ปลูกไว้ตั้งดาดฟ้าค่ะ หลังจากเบิ่งหวยเบิ่งตัวเลขแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อหาตัวเลขเด็ดๆตัวเลขแม่นๆมาฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็พามาชมสวนอันสวยงามของยายวันกับบักนาวดกดกค่ะพี่น้องค่ะ อีกพวงหนึ่งต้นน้อยๆเองได้จ้านี่ ปลูกใส่กระถางใส่กระมังห้างค่ะพี่น้องค่ะนี่กระมังห้าง อันนี้เป็นผักอีตูกับสะระแหน่สะระแหน่กับอีตู อีตูก็งามงามอันต้นนี้อันนกกระจอกกันมาเจาะกินใบมันค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งๆกันกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นกะเพราใบกระเพรากะเพราแหล่ค่ะ อันนี้กะเพราขาว อันนี้ต้นหอมเพิ่งจะลงใหม่ค่ะพี่น้องค่ะต้นเก่ามันแก่ก็ลงใหม่ข่าก็มีนะคะชะอม
มาจอ
หดน้ำต้นไม้ค่ะพี่น้องหดน้ำต้นมะกรูดบางสองสามมือก่อนนั่นไอ้เพิ่งมาอยู่ค่ะ ไปแล้วอยู่มือเดียวไปแล้วจ้ะชะอมชะอมกำลังแตกยอดค่ะพี่น้องค่ะแดดอีกแล้วเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าก้อนสีฟ้ากะหลายๆเห็นเลขบ่พี่น้องอยู่ก้อนสีฟ้า